คึดฮอดทุกคน หลายปีบ่ได้พ้อหน้า คนทางบ้านสิฮู้บ่นา ว่าคนจากมา คึดฮอดบ้านเฮา อยากกลับเมือบ้าน เต็มที่และน้อใจเฮา ย้อนคึดฮอดเจ้า คนอยู่บ้านจักว่าเป็นจั่งใด สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ฝนตกรินครับ 2 มื้อ 3 มื้อบ่ได้ตัดยางนะครับ ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ก็มีเวลาก็เลยมาเขียนเพลงครับมื้อนี้ ชื่อเพลงนะครับ คึดฮอดคนทางบ้านครับมื้อนี้เขียนเพลง เป็นเพลงซึ้งๆ นะครับ ฝากถึงพี่น้องฝั่งซ้ายหรือว่าพี่น้องเพื่อนบ้านนะครับ คนบ้านเฮานะครับ พี่น้องทางลาว ผู้ที่กำลังมาเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ แต่กะเมือบ่ได้ เนื่องจากติดโควิดนะครับ เพิ่นปิดกั้นระหว่างประเทศ ปิดกั้นพรมแดนนะครับ บ่สามารถเมือบ้านเฮาได้นะครับ ก็สู้ต่อไป ก็ฝากเพลงนี้นะครับ เป็นสื่อสำหรับพี่น้องที่กำลังคิดฮอดบ้านอยู่นะครับ บ่ว่าสิอยู่หม่องใดแจใดของประเทศไทยนะครับ ก็หวังว่าเพลงนี้นะครับ อาจสิสื่อให้กับพี่น้องส่งความรู้สึก และก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ที่มาเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ ให้สู้ต่อไปครับผม เดี๋ยวสิร้องเพลงนี้ให้ฟังครับ แต่งเองครับ เพลงนี้ก็แต่งเอง แล้วก็คิดว่าสิเอาไปร้องเองคือกันครับ กะว่าสิร้องเองนะครับ บ่าวเขยลาวสิร้องเอง เพราะว่าฟังเบิ่งจากเนื้อหาแล้วก็บางช่วงบางตอนนะครับ ก็กินใจ ก็เข้ากับชีวิตของบ่าวเขยลาวคือกันครับ จริงๆ บ่าวเขยลาวก็บ่ได้เมือบ้านนะครับ ก็อยากเมือ แต่ก็เมือบ่ได้คือกันครับ เมือบ่ได้ เมือบ้านบ่ได้คือกัน แต่นั่งถ่าคือกันครับ รอวันเวลาที่เพิ่นเปิดด่านนะครับ เพื่อสิได้เมือ ก็ลองเบิ่ง ลองฟังเบิ่งเพลงนี้ครับ ว่าเพลงนี้นะครับ โดนใจหรือว่า ตรงกับพี่น้องคิดหรือบ่นะครับ ตอนนี้ ฝากเพลงไว้นำนะครับ อาจบ่ดนครับ เพลงนี้ก็ได้กะบ่ดนก็อาจสิได้มีดนตรีมาใส่กันครับ เพลงนี้ก็สิเฮ็ดดนตรีออกมานะครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่งจะเขียนเสร็จครับ เขียนแล้ว เพิ่งจะเขียนแล้วมื้อเช้านะครับ เพลงนี้มีเวลาอยู่ 2 มื้อครับ มีเวลาอยู่บ้าน 2 มื้อ บ่ได้ไปทางใด เนื่องจากฝนตก ลองฟังเบิ่งครับพี่น้อง ลองฟังเบิ่งนำกันนะครับ ว่าเนื้อหาสิเป็นไปจั่งใดนะครับ สำหรับเพลงคึดฮอดคนทางบ้านนะครับ ชื่อเพลง เดี๋ยวมาลองฟังเบิ่งเลยครับพี่น้อง ว่าโดนส่ำใดนะครับ ว่าเนื้อหาของเพลงสิไปแนวใดนะครับ ฟังกันเลยครับ คึดฮอดคนทางบ้าน สิอยู่จั่งใดกันยามเช้าค่ำ คึดฮอดตอนรวมกัน กินข้าวล้อมวงเช้าแลง จักสิเฮ็ดจั่งใด อดเอาสะก่อนเด้อแม่ ซ้ำฮอดหน้าแล้ง คงสิได้พ้อหน้ากันน้อเฮา คึดฮอดทุกคน หลายปีบ่ได้พ้อหน้า คนทางบ้านสิฮู้บ่นา ว่าคนจากมา คึดฮอดบ้านเฮา อยากกลับเมือบ้าน เต็มที่ละน้อใจเฮา ย้อนคึดฮอดเจ้า คนอยู่บ้านจักว่าเป็นจั่งใด อยากเมือบ้านเฮา แต่กะยังเมือบ่ได้ กะย้อนโควิดมันหลาย ทำให้ต้องปิดพรมแดน หากกลับเมือได้ สิให้อีแม่ผูกแขน ต้อนรับคนจากต่างแดน ผูกแขนวันลูกกลับนา ครอบครัวพร้อมหน้า อยู่นำกันแม่ยิ้มชื่นใจ กอดลูกน้ำตาเพิ่นไหล ดีใจเห็นลูกกลับมา ต่อไปนี้อย่าไปไสอีกเด้อแม่ว่า เห็นลูกอยู่กันพร้อมหน้า ให้สมคำว่า ครอบครัวสุขสันต์ ครับสำหรับเพลงนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ เนื้อหาสาระ ก็ประมาณว่าคิดฮอดบ้านลูกพลัดพรากไป เฮ็ดการเฮ็ดงานแต่ก็คนละทิศละทางนะครับบ่ได้พ้อหน้า บางคนก็ไปเฮ็ดงานทางอื่นนะครับ กลับบ่ได้ เมื่อลูกทุกคนมาร่วมกันหรือว่ามาพ้อกัน พ่อแม่ก็ดีใจนะครับ อยากให้ลูกอยู่บ้านบ่อยากให้ไปไสอีกแล้วนะครับครับประมาณนี้ครับผม สำหรับเนื้อหาก็ได้ ครับมักบ่มักจั่งใดก็สำหรับเพลงนี้นะครับก็ คอมเมนต์มาได้ครับคอมเมนต์ติชมกันได้ครับผมว่าเนื้อหาควรสิไปแนวใด ถ้าว่ามีหม้องใดควรแก้ ก็แนะนำเด้อครับพี่น้อง แนะนำให้กับบ่าวเขยลาว นะครับ เพราะว่าก็บ่เคยเขียนนะครับ เพลงก็ได้ก็ฮ้อนแต่หัดเขียนนะครับ ก็อยากลองเบิ่ง ไปหลายรูปแบบครับก็อยากเฮ็ดออกมาลองเบิ่งครับผมว่าเพลง มันสิออกมาได้ดีส่ำใดครับผมสำหรับบ่าวเขยลาวก็เฮ็ดออกมาได้ประมาณนี้นะครับ หรือว่ามีผู้ใดอยากเอาเพลงไปร้องนะครับก็ คอมเมนต์มาได้ครับผมใต้คลิปนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้ครับผม บอกความรู้สึกบอกกับ สิ่งที่ อยากสิเอาไปร้องโดยสาเหตุนะครับ หรือว่าเป็นคนที่ มักในเสียงเพลงนะครับ อยากลองเบิ่งก็บ่เป็นหยังครับผมก็คอมเมนต์มาได้ครับผมใต้คลิปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมแล้วก็ฝากผลงานเพลง คึดฮอดคนทางบ้านไว้นำครับพี่น้องอีก คิดว่าอีกบ่โดนครับก็สิเฮ็ดดนตรีออกมานะครับสำหรับเพลงนี้ ก็สิเฮ็ดดนตรีออกมา ให้ กับพี่น้องได้ฟังกันนะครับ ก็มีหลายๆเพลงครับที่เขียนไว้ แล้วก็บ่ทันได้เฮ็ดดนตรี มี 4-5 เพลงครับตอนนี้ก็ได้ เฮ็ดดนตรีบ่ทันได้เฮ็ดดนตรีครับพี่น้อง ก็ฝากแหน่ละกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณแฟนๆ ทั่วแดนที่ท่านเมตตา บ่าวเขยลาวนี่ขอสัญญา ว่าสิบ่ลืมพระคุณ พี่น้องทั่วแดนทุกทั่วสารทิศ คือมิตรมากล้น ติดตามเชียร์ผมหลายคน แฟนๆ ใจดีเมตตา ทั้งที่เกิดมา หน้าตาไม่เคยเจอ แต่มีน้ำใจล้นเอ่อ ติดตามเชียร์ผมทุกวัน น้ำใจล้นเหลือ เปรียบเหมือนสายเลือดเดียวกัน ขอบคุณน้ำใจทุกท่าน ที่ได้หยิบยื่นให้ผม บ่าวเขยลาวนี่แสนปลาบปลื้ม สุดแสนซาบซึ้ง ที่ได้เป็นลูกเป็นหลาน